ลุง鼩าพยากรณ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ
ที่จังหวัดตากเช้านี้ สกัดจับแรงงานพม่าลักลอบหนีเข้าชายแดนแม่สอดจังหวัดตากได้อีกกว่าครึ่งร้อย ทหาร ปกครอง ตำรวจตระเวนชายแดน ตรึงกำลังตรวจเข้มตลอดแนวชายแดนจังหวัดตาก หลังโควิท-19 ระบาดซ้ำประเทศเมียนมา เช้านี้พลตรีอุกฤษ นุชคำแหง ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พร้อมกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 แม่สอด พร้อมอาวุธครบมือ ได้ร่วมสนธิกำลังออกเดินทางเท้าเข้าตรวจพื้นที่ล่อแหลมแนวชายแดนไทยเมียนมา บริเวณจุดเสี่ยงท่าข้ามธรรมชาติ บ้านริมเมย ตำบลสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อวางมาตรการเฝ้าระวังการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของแรงงานเมียนมา ที่จะเป็นการนำเชื้อไวรัสโควิท-19 เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยได้ และได้เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักริมตลิ่งแม่น้ำเมย พบบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่ลักลอบข้ามแนวชายแดน และไม่มีเอกสารเข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมายกว่า 50 ราย ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรกล่าวว่า ทางการประเทศเมียนมาแจ้งว่าได้เกิดการระบาดของเชื้อโควิท-19 สายพันธุ์ใหม่ที่รัฐยะไข่ที่คาดว่าจะทำให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้ง่ายกว่าเดิม และเริ่มแพร่กระจายเข้าสู่รัฐต่างๆในเมียนมา โดยทางการเมียนมาได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 70 คน จึงทำให้ทางการเมียนมาได้สั่งการปิดสถานศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศเป็นการชั่วคราวแล้ว ดังนั้นจึงได้มีมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการลักลอบข้ามพรมแดนตลอดแนวชายแดนจังหวัดตาก ซึ่งมีพื้นที่ติดกับจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอด และสาธารณสุขแม่สอดออกทำงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยมุ่งเน้นประสานความร่วมมือกันทั้งสองประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมาก และทราบว่าในพื้นที่จังหวัดเมียวดีประเทศพม่า ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองเมียวดีพร้อมทีมแพทย์ ได้เร่งนำน้ำยาฆ่าเชื้อโรคมาพ่นฆ่าเชื้อโรคไปทั่วเมืองเมียวดี ส่วนฝั่งพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด ได้วางกำลังเฝ้าลักลอบการข้ามพรมแดนตลอดแนวชายแดนจังหวัดตากตลอด 24 ชั่วโมง
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ